เป็นไง เขาเรียกห่านลูก ห่านว้า ว้า
แม่หนูจะลองโยน
<laughs>
แม่หนูจะลองโยนนะ
ไม่เอาเหรอ พาเดินพาน้องไปดูมะ
แค่ตัวเล็กตัวเล็ก
มีมีแกะด้วยปะปะ โอ้ยตกใจ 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 อู้อู้
พูดที่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาเนาะ ซึ่งเป็นวันเกิดของน้องขนมปังนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะ คุณแม่ก็เลยจะพาน้องมาเที่ยวใกล้ๆบ้าน ก็คือสวนเสือที่บางปลาม้าใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ ใกล้ๆที่เทศบาลเรานี่แหละ
พี่หนมปังชอบมาสวนเสือนะคะ แต่ว่านกกระจอกเทศไม่ชอบป้อนอาหารมันค่ะ เพราะว่า
คุณแม่ก็เลย พาน้องขนมขิงมาด้วย น้องไม่เคยขิงไม่เคยมาใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
แม่เมื่อกี้น้องบอก
เข้าฟรีนะ ไม่ได้เสียอะไรเลย แล้วก็ เสียแต่ค่าอาหารสัตว์ ไปดูกันค่ะ
ไปเลย
ไหน เลือกสิ โอเค อะไรอีก อีกสักอย่างหนึ่งไหม หรือจะเอาผักบุ้ง หรือว่า
ข้าวโพดอ่ะ
ดูก่อนตัวอะไรกินได้มั่ง ตัวเองให้ตัวอะไรมั่ง
ผักบุ้ง
เอาผักบุ้งเหรอ
อันไหน
นี่ไงผักบุ้ง
นี่
แล้วแต่ แล้วแต่เลย
เอานี้ดีกว่า
โอเค พอยังสามอย่างพอก่อนเนาะ
มันเยอะอันเนี้ยเอาอันนู้น
มันเขาทำเป็นมัดลูก
อันนู้นคืออะไร
อันนั้นมันของนกกระจอกเทศเปล่า
ถามให้
อ่ะแล้วเอาผักบุ้งแล้วเอาผักบุ้งหยิบผักบุ้งมา
เย้
เออแหละ เอาไปจ่ายตังกัน
ไป
นี่ไงมาสิมา มา มา แม่พามาใกล้ๆ เฮ้ ดูซิมันจะกินป่ะ ไม่กิน ไม่กินแล้ว ไม่กินแล้ว อ้าว ไปซะแล้ว <laughs> เป็นไงลูก เห็นห่านไหม เห็นร่ม <laughs> น้ำคิงเห็นห่านไหมคะ น้ำคิงเห็นห่านไหมคะ ดูสิ
มันไม่กินอ่ะมันร้องอย่างเดียว
โอ้ โห ดูสิ เป็นไง เขาเรียกห่านลูก ห่านค่ะ
มันไม่กินมันร้องอย่างเดียว
น้องสงสัยใหญ่เลยว่ะ โอ้ยกินน้ำแล้ว โอ้ โอ้
แม่ไปกัน
โอ้
แม่มีที่ล้างมือ
ไปสิ ใช่ค่ะ ถ้ามือเลอะ
หนูไม่อยากดูเหอะหนูอยาก
นี่แม่พามดูนกกระจอกเทศพาน้องมาดูนกกระจอกเทศหน่อยนะ เอ๊ะ
มันตัวใหญ่อะ
ตาเอ๊ะ
มันกินผักเหรอ
อ่าฮะเขากินผักโอ้เขามีไก่
อุ้ยไอตัวเล็กเขาปล่อยหรืออะไร
มันออกมาได้ ตัวมันเป็นไก่เนาะ ไม่ให้หรอก เราไม่ให้เธอหรอก ลูกเรากลัวนะ <laughs> โอ้ย ด้วย เสียงดีจังเลยว่ะ
แม่มัน
<laughs> น้องงง ไปดูควายเผือกกัน ไป ดูควายเผือกกันเนาะ โอเคไหม ตัวอะไรทำไมมันเสียง โอ้ย นี่ไงหมูแคะ ควายเผือก หืมกิน ตาเอ๋
กลิ่นก็เหม็นสิ
เจ้าควายเผือก เจ้าควายเผือกคิงมอมอ
แม่หนูอยากไปป้อนนมตัวเล็กอะ
เอ๋ นอนแล้ว นอน กินคิง ควายลูกควาย น้องคิง ควาย ควายเผือก งงงง เป็นควายเผือกเปล่า อืม
แม่
งงเลย
แม่มาแพ้มันต้องกินอะไรอ่ะ
ดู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 เต็มเลยโอ้
แม่
ไฮ ช่วยแววแวบ หิวเหรอ หิวเหรอ
เอ๊ะ
หมู หมู อ่ะอ่ะลองสิ ลองสิ ลองให้มันใกล้ๆสิ กินปะ หนูไม่แย่เข้าไปมันจะกัดได้ยังไงล่ะลูก แย่ยื่นเข้าไปข้างในอีกน่ะ ทำไมอ่ะ
อยากถือกล้องอ่ะ
ไม่เอา <laughs>
งั้นหนูก็ต้องให้มันข้างบนเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็ยื่นเข้าข้างบนเป็นไรอ่ะ ยิงหมูหมู หมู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  หมูหมู
แม่ไปป้อนตัวแพะได้ไหมอ่ะ
ต้นแพะ
แม่มามันกินผักไหม
อืม ไม่แน่ใจนะ
แต่ลองไปป้อนกันไหม
อูดอูด <laughs> อูดอูด อ้าว กัดกันแล้ว อุ้ย อุ้ย
ใจหมด
ตกใจเลย
แม่อยากป้อนผักแพะ
อ่ะเอ๊ะ
แม่แพะมันกินผักไหม
เว้ย
แม่แพะมันกิน
ไอพวกนี้มันกินเก่งนะเนี่ย
แม่แพะกินผัก
ได้เอ๊ะ ได้เอ๊ะ
แม่
ฮะ ค่ะ
มันนี่นะ
น้องคิงเห็นแพะไหมคะจับไหม
ไม่อยากไปป้อนหรอกกลัวค่ะมัน
จับเปล่า ช่วยเว้ยเว้ย ว้า
แม่หนูจะลองโยน แม่หนูจะลองโยนนะ
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ
โยนได้ไหมโยนหรืออะไร
ไม่ได้สิให้มัน มางับนิ้วอันเนี้ย ดู
กดแล้ว กดอยู่ทายโย แม่หมดเมื่อไหร่บอกหนูนะ
ตัวเลขมันวิ่งหรือเปล่า
ฮะ
จะป้อนแพะอย่ากลัวมันสิ
หนูก็ไม่อยาก
เอาพาดไว้ก่อน เออ อ่ะ ก็ยืนอยู่เฉยๆมันไม่ทำอะไรหรอกนะ ใกล้ๆเขาค่ะ ใกล้ๆเขาค่ะ เอ้า เอ้า เห็นไหมไม่เป็นไรเลย ดูสิ
แม่หนูป้อนให้หมดเลยได้ไหมผักอ่ะ
เอาตัวอื่นล่ะลูก
ป้อนหมู
ตัวอื่นล่ะ
หมูอ่ะ
อ่ะลองมาสิมา อันหนึ่ง
แต่หนูขอป้อนตรงไอ้นี่นะ
ทำไมอ่ะ ข้างบนสิไม่งั้นเขากินไม่ได้นะ
ไม่เอางั้นหนูป้อนแต่แผลแกะ
อ่ะพอก่อนไปดูพาน้องไปดูม้าก่อน
แม่หนูขอป้อนตัวดำตัวอะไรได้ไหม
พอแล้วพอแล้วมันแย่งกันอยู่ดีแหละ ไปป้อนม้าตัวหนึ่งอันหนึ่งไป
ไม่เอา
ไปเดินพาน้องไปดูม้า
ป้อนแพะตัวเล็กตัวเล็กมัน
มี มีแกะด้วยปะปะปะ
แม่ก็หนูบอกเลยว่าตัวเล็กมันยังไม่ได้กิน
มา มาดูม้าดีกว่าม้าฮี่กับกับนี่ไง ตัวนี้ฮี่กับกับลูก
ป้อนหมาก็ได้
ฮี่กับกับ ฮี่กับกับ
แม่หนูวางก่อนนะ
อาวางวางฮี่กับกับค่ะ
Oh my god. แม่ถ้าเราปวดฉี่เราเข้าห้องน้ำได้นะ
น้องคิงเคยเห็นม้าไหมคะ ค่ะ ฮี่กับกับเลยคิงเห็นม้าไหมลูก
แม่นะให้มันกินแรงอ่ะ
ทำไมอ่ะ เขารอกินอยู่นะ <laughs>
แม่หนูอยากถ่าย
ไปให้เธอ
ไม่เอาก็กินแม่หนูป้อนตัวแพะไปเลยใช่ไหมตานี้แม่ป้อนมาแล้วหนูก็จะป้อนอีกรอบ
เอา ลองอาหารไหมอาหารไหมอาหารแครอทแครอทแครอทให้มะ
แครอท แครอทโยน
no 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 ให้เขา
ก็ไม่เอาอีก ถ่ายอยู่เนี่ย พอยัง แม่พอยัง ก็หยุดแล้วนะ แม่
ค่ะ
ป้อนแพะเหรอ
โอ้ยังกินตัวอะไร
ป้อนแกะเลยเหรอ
แกะแกะ ไปเอาวางไว้นี่ตะกร้าตากแดดทำไมล่ะมันร้อน ไก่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 เต็มเลย
ม้ามันออก แม่ม้ามันออกได้ไหม
ไม่ได้หรอก เนี่ยทิ้งดูจิ
แม่ใครควาง
เออช่างมันอยู่ในตะกร้าเอ้า ไก่ไก่
แม่หนูจะป้อนแกะอ่ะ
ไปสิ ไปสิไปสิ เขาลอยน่ะเร็ว เอาไปชีไปเร็วๆมามามา
แกะมันจะไอ้นี่ไหม ไม่ต้องถ่ายใกล้ๆนะ
เออมาเหอะมาเหอะ สวัสดีแก เออ bye bye bye
เข้าไปอย่าเข้าไป
อ้าวแล้วน้องทำไมปล่อยมืองั้นล่ะ หนูอ่ะ มันก็กินลำบากอะสิลูก มันไม่ได้มีมือหยิบเหมือนเรานะ ไปเก็บให้เขาเลย
ป้อนตัวเล็กหรือเปล่า
โอ้โห มันจะทันไหมน่ะ ตัวใหญ่ก็แย่งแล้ว ให้ตัวเล็กก็ไม่ทันอีก เจ๊ใกล้ๆเขาเขาติด นะ เออ เจ๊เก็บ
เนี่ยเก็บแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแย่งกัน เดี๋ยวเราหยิบให้
แม่หนูจะป้อน
แน่
หนูหยิบแม่หยิบแล้วหนูจะป้อน
อ้าว ว้าวรั้วจะพังแล้ว <laughs> โอ้ยรั้วจะพังแล้ว เจ๊ให้ใกล้ๆเขา เขากินไม่ได้ เออ ตัวเล็กกินไม่ทันน่ะสิ
ตัวเล็กน่าสงสารอ่ะ
ก็เขากินไม่ทันเนาะ
ตัวเล็กมันน่าสงสารนะแม่
อ๋อ แล้วจะให้แม่ทำยังไงเนาะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดี
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ได้กิน เดี๋ยวเขาก็ให้อาหารลูก
ไปแม่ไปกัน
ไหนต่อ
ไปป้อนลงหมู
มันมีม้าแคะอีกนะ แล้วก็มีเสือน้องไม่เห็นเสือเลย
จริงเหรอ ไปป้อนหมาแคะกัน
อืม
เขาแบบ
เอ้ย อ้าว เอาป้อนเขาใหม่ เก็บป้อนเขาใหม่ ตัว ตัวลายลาย ตัวขาววะ ตัวขาวไม่กินแล้วเหรอ ป้อนเขาใกล้ใกล้
เหลืองมาก
ฮะ
ฟันมันเหลืองมาก
ป้อนมัน
โอ้
แย่งกันแล้ว
ลมจะพังแล้ว
เหรอ <laughs> สนุกไหม
สนุก
สนุกเหรอ
แครอทอ่ะ
ก็นู่นไง ไปลองไปป้อนลางไง
กระต่ายอ่ะ
ข้างในมั้ง มันยังไม่ครบเลยนะลูกมันมีอีกเห็นป่ะ เยอะแยะเลย
โอ้หนูอยากป้อนกระต่าย
ไม่รู้สิ เอาร่มมา ร่มมาให้แม่มา
ไปป้อน ไปป้อนหมูไหม แม่ไปป้อนหมูไหม
ร่มมาก่อน ก็ไปดูเรื่อยๆ ไปป้อนลาก่อนตอนเนี้ย ทำไมอ่ะ
ลาตัวไหน
คอกนู้นน่ะมันคือลาลูก
ไป
มา คิงคิง พาน้องดูแป๊บนึงสิ รีบเลย คิงคิง จ้าเอ๋
กลัว กลัวอะไร
กลัวทุกตัวเลยว่ะ ไม่น่าพามาเลยจริงๆ กลับอยู่เทศบาลดีกว่า
เอารองเท้ามาไม่ให้เดิน
อย่าพึ่งให้เดิน
อะไร
อายาย กินล่มแม่แล้ว
แม่อยากป้อนแครอทอ่ะ
ป้อนสิป้อน ป้อนเขาอันหนึ่ง ถ้าให้เขาไปเขาก็งับงับแล้ว
ว้ายน้องเอาเท้าใส่
โอ้ยตกใจ
เอาเท้าใส่
โอ้ยตกใจ โอ้ยตกใจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนตกใจ
ให้ตัวสีขาวว่าตัวนั้น
เอ๊ะ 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 เสียงดี ไป bye bye แล้วนะ
แม่เคยให้
พี่มา bye bye แล้วนะ
มันจะเดินตามอ่ะ
น้องอยากให้เหรอ นั่งไง
คอมันยาวอ่ะ
สวัสดีเจ้าลา ไฮ
รอลารอลา
รออาลา
ลา
เอ้ย เอ้ย
แม่ไก่
ไก่ไงลูกไก่ มันคือไก่
กลัวไก่จิก
มันไม่จิกหรอก มันคือไก่แจ้ ไก่แจ้ใจดี ตาเคยเลี้ยงด้วยแหละ ใช่
แม่ไก่แจ้ไม่กินแครอทไหม
มันก็อาจจะจิก ให้ดิให้มัน ให้น้องอันนึง
แม่ ลามันกินอ่ะ
ให้น้องถืออันนึง อันเล็กๆอ่ะ
อ่ะ
น้องถืออันนึงเค้งถือแครอทหน่อย
เก่ง นะ
ให้มันไหม
ให้มันไหม
แต่หนูต้องปล่อยมือนะ มันดึงหนูเลยนะ โอ้ย
ไม่ต้องให้แล้วถ้าจะกินเองเนี่ย
<laughs> เจ๊
เขาไม่ได้
เกินไป
ตกใจหมด
ไม่ใช่ แม่ไม่ได้ให้แบบนี้
อะไรก็หนูกลัว
เอามาให้แม่อันหนึ่งนี่มา มาเร็ว
เราไม่เข้าใจเมื่อกี้เราจะกินเองและ
เอ อ
แม่ไก่มัน
มืดลูก กลัวเปล่า เก่งจังเลย เอาคิงดู เจ๊ เจ๊ป้อนถึงปากเขาสิ นี่ คิงดู เนี่ยเห็นไหม
เงียบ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 แม่กระต่าย
มีเต่าสุกาต้าด้วย
จะป้อนตะลาดีกว่าแครอทอ่ะ
พอแล้ว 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 มีกรงอื่นอีก มีนกด้วย
ไม่อยากป้อนอาหาร
ว้า ว
ไปกันแม่ขอป้อนอีก
bye bye ยัง bye bye
แม่ขอป้อนแครอทอีกทีนึงได้ไหม
bye พอแล้ว เหม็นดิ ดูมันนอน มันร้อน อืม เขาร้อนค่ะ
เฮ้ยแม่ดีอ่ะเขามีพัดลมด้วย
เขานอนฉี่ อ้าว ไม่มีก็ร้อนนะสิ มันร้อนไม่ได้ มันยังฮิสโตก ขิงขิงน้องเต่าดูดิ เต่าเต่า มีน้องเต่าด้วย
แม่เต่ามันจะกินไหม
โอ้ย มันไม่ถึงหรอก จะถึงได้ไงล่ะ
แม่วางไว้บนทอดมา แม่เต่าตัวจิ๋ว แม่เต่าตัวจิ๋ว
งงไหม ดูดิ ฮะ
อยู่ซะด้วย
กลัวไหมอ่ะ
แม่มันกินแครอทไหม
อืมไม่รู้เหมือนกัน ไม่ต้องให้ก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเขามีผักมีอาหารอยู่แล้ว
โหเยอะเลย
ใช
อะไรโอ้ยแม่อันนั้นมันกบไม่ใช่เหรอ
่ ไหน
น้ำอ่ะ
บ่อปลา ไปดูฝั่งนู้นสิ
แม่แล้วมันต้องป้อนอาหารปลาได้ไหม
ฮะ
มันป้อนอาหารปลาได้ไหม
ไม่ได้ดิเราไม่มีอาหาร ไปดูนู่นไปดูนกดีกว่า พาน้องไปดูนก น้องชอบนกค่ะ ไปเดินไป บ่อปลาค่อยเราต้องไปดูฝั่งนู้นลูก ไปพาน้องไปดูปลาด้วย อ้อมไปนู่นไป พาน้องมาดูปลา มีปลาปลาด้วย
ปลาปลาปลา
ปลาคาร์ฟไง ว้าปลาปลาคิงคิง ปลาปลา โอ้
โอ้ยแม่หนูอยากไปซื้ออาหารมันก่อนอะ
เอาเราไม่ได้เอามาเด้ล่ะ
เราก็ต้องไปซื้อ
เออ ดูแค่นี้ก่อนแหละ พาน้องดูแค่นี้แหละ
แม่ปลากินแครอท
ปลาปลาบอ เอ๊ะ
แม่แล้วน้ำมันจะไม่ไหลออกเหรอถ้าน้ำมันเยอะ
นู่นไงเขามีระบบหมุนเวียนค่ะ อ๋อปลา
คืออะไรอ่ะ
นู่นไง เห็นยัง
ไว้ทำอะไร
เออ มีปลาคาร์ฟค่ะ มีน้องปลาคาร์ฟ
แม่ถ้าหนูเป็นปลาหนูว่ายน้ำสนุก
อ่าปลา
แต่หนูไม่ได้เป็นปลาไงถ้าหนูเป็นปลานะโอ้โหดีมากเลยได้อยู่ในน้ำเลย
ปลาค่ะ เออเออปลา คิงคิงเห็นปลาหรือเหรอ
แม่เขาใช้หินทำนะลูก
ใช่ค่ะ เสือเสือ ร้อนไหม สนุกไหม เอ๊ะ ไหนเสืออยู่ไหน เสือเสืออยู่ไหนลูก เสือเสืออยู่ไหน น้องคิงเห็นเสือไหม อ๋อ น้องเห็นไก่เหรอคะ
แม่
เออ
มีวัวด้วย
วัวกระทิงอ่ะดิไป
เอ๊ะ
ไปดูนก นกแก้วกันดีกว่าโอเค
วัวกัน วัวไหม
เออไม่รู้สิ
ต้องป้อนได้ไหม
ตรงนี้เป็นนกแก้วค่ะ น้องคิงเห็น
แม่ลอง
เห็นนกแก้วไหมคะ นกนกไหม นู่น
แม่ดูนั่งรอนะ
นู่นในกรงนู่นนู่นสีสวยๆนู่นเห็นไหม
แม่หนู
จิ๊บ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 
อยาก กินนมอ่ะ
อ๋อนก จิ๊บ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  โอ้ ไก่เสียงดีจังเลย ไปดูวัวกระทิงดีกว่า เนาะ ดูวัวกระทิงกันเนาะ ไปดูไหม ไปดูป่ะ ไป
แม่หนูไม่ชอบมันเหม็นน่ะ
คิงวัวกระทิงมันนอน มันก็คือวัวนั่นแหละ ดูเขามันดิ
หนูไม่ชอบมันมันเหม็นอึ
อ๋อปกติ เรายังเหม็นเลย
มันไม่ได้เหม็นเยอะป่ะ
ดู
เต่า
เต่าเหรอ
แม่
อะไรนะ
เต่าตัวเหลือง
เผือก โอเค
แม่จะป้อนแล้วนะ
ไหนมันกินหรือเปล่าเอาลองดูลองดู ลืมโผล่หัวมาแล้ว กินไหม มันคงไม่กินหรอกเนาะ ไม่ต้องให้เขาก็ได้
เปียกน้ำ
ไม่เป็นไรไปให้ตัวอื่นไง <laughs> ตัวอื่นก็มีลูก เต่าเอ้ยเต่า มันใหญ่ไปไหมลูก
ก็ชิ้นเล็กๆ
มีเหรอ มีเหรอ มีชิ้นเล็กกว่านี้เหรอ มีไหม
มากเลยนะมีชิ้นหนึ่ง
โอเค ไม่เป็นไร
หาก่อน
คิงคิง
ญี่ปุ่นมันกินเหรอ
ไม่รู้สินะ ลองลองป้อนเขาสิ อ้ำไหม เขากัดแล้วก็ปล่อยเขาเออ
เขากิน
กัดแล้วเออ
ว้ายลอยเลย ลอยอยู่ในน้ำเลย
เออปล่อยเขา
แม่แล้วตัวอื่นมันจะกินไหมแม่ว่า
คะ เต่าเอ้ย เต่าเนี่ย
เต่ามันมีสี่ขา
เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบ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 มันทำหัวปุบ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 
เออ
เออ
แม่มันมี
เออ อะไร
มันมีแหละ
รังนก เออ ไป ไปป้อนนมหมูแคะกันดีกว่าใกล้ๆกันเนาะไป ทำไมอีกอะ
หนูกลัว ขอถ่ายได้ไหม
ไอ้
เงี้ยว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 แม่หนูขอถ่ายเถอะ
อ๋ออยากป้อนตัวไหนดี ว้ายแย่งทุกตัวเลย
ต้องเห็นหัวแม่หัวน้องด้วยใช่ปะ
ใช่ อยู่งั้นแหละ ตัวเล็ก โอ้โห ตัวเล็กไม่ได้กินนมเลย
ตัวเล็กแบบ เจ้าหมู อุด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 
ป้อนตัวเล็กเห็นไหมล่ะตัวใหญ่
อุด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 
กล้าให้
อุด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 
ตัวเล็กได้ไหมล่ะ ตัวเล็กมันฉลาดเห็นไหมเปลี่ยนที่
แม่ตัวเล็กตัวเล็ก เล็ก ตัวเล็กดิ
การป้อนนมที่วุ่นวายมาก นะ ไปไหนแล้ว โอ้โห
เฮ้
ให้ตัวไหนดี ตัวหรืออะไรลูก
อ่า มันขึ้นรูปอะไรไม่รู้เมื่อกี้
อ่ะหยุดแล้วมั้งไหนแม่ดูสิ หยุดยัง
หยุดแล้ว แม่เล่นได้
เล่นในร่มเล่นในร่มเข้าร่ม
แม่แม่เล่นได้อันนึง
เอาร่มเอาเอาร่มออกให้แม่ก่อน เอาไปไว้กับตะกร้านู่นป่ะ
เป็นใครๆก็ต้อง
หิวนมยังอะขิงไม่ได้กินนมเลย
แม่หนูไม่อยากเล่นนั่งอ่ะ
ไม่ได้ดิ ทำไมอะ
แม่
ชอบชอบ เจ๊
ขอเล่นหน่อย
โอ้โหจับจับจับโอ้โห
หนูขอเล่นหน่อย
อะไรอ่ะ
อยากยืนอ่ะ ไม่
อ่าถ้าถ้าตกอ่ะ แล้วถ้าขนมปังตกอ่ะ เจ็บป่ะ มั่ว ไม่เจ็บแต่ร้องแงแงใช่ไหม มั่ว มีอีกัวน่าด้วยอยู่ข้างในลูก เออเอออีกัวน่านะมันอยู่ข้างในนะ ไฮ เฮ้ย เออเออยักหัวงกงกงกง โอ้เขามีสองตัวเหรอสามตัว โอ้เออสี่ตัวไว้งกงกงกงเลย สวัสดีสวัสดี สวัสดี โอ้ โอ้ เขาคืออีกัวน่าค่ะ โน่นไปดูตัวอ้น นี่มันนอนอยู่ ค่ะเอ๋ หนูเคยเห็นอ้นไหมลูก เงาเงาเงา <laughs> จับหางเลย จับจับ <laughs> ไปดูตรงนู้นต่อดีกว่าตัวอะไรนะตรงนั้น มันคือตัวอะไรไม่รู้แม่ไม่รู้จักเขา แต่สีเขาสวยมากเลยนะดูสิ
ช้างตัวยักษ์เหรอ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นมันนอน
แต่ช้างตัวใหญ่เลยอ่ะ
สองตัว ไม่แม่สงสัยว่า เอามันนอนอ่ะแม่เห็นตัวเต็มเต็มมันจังเลย เคยเห็นป่ะ บอย เสือดาว โอ้ เอาไหม มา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 เสือดาวพาน้องดูเสือดาว เย้ ทำไม
เสือดาวน่ารักขนมขิงน่ารักน่ารักเสือดาวน่ารัก จะไปเล่นชิงช้าต่อ
บาย
เอ๊ะจะไปชิงช้า
บาย
แม่อันนี้บ้านใครอ่ะ
ชอบไหม เอ๊ะ
แม่ตรงนี้บ้านใครอ่ะ
บ้านคนที่ดูแลที่นี่เหรอลูก บาย
เขาอยู่กันที่นี่เหรอ
อ่าฮะ เขานอนอยู่นะ เห็นไหม เขานอนอยู่ บายบายบาย เอ๊ะเห็นเสือไหม เสือดำ เออเสือดำ เห็นไหม อ่าเขาไม่ได้ดิ เสื้อดำตัวเมียบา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 ยยัง บาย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  บายบายปีนไม่ได้ อ่าบาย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  อ่าตบมือด้วย